สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรัญญาราชิวงศ์นะคะ เป็นเจ้าของร้านบ่าวประดิษฐ์ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำปลาส้มและทอดปลาส้มให้ถูกหลักอนามัย เป็น signature ของร้านเราค่ะ วิธีการทอดปลาส้มนะคะ ก็จะมีปลาส้ม มีแป้งทอดกรอบ มีใบมะกรูด มีพริกแห้ง มีหอมเจียว กระเทียมเจียว ค่ะ แล้วน้ำมันร้อนเราก็จะคลุกแป้งนะคะ คลุกแป้งแล้วก็น้ำมันร้อนแล้วก็เราก็ลงกระทะได้เลยค่ะ
โอเค
ทอดเสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานนะคะ จัดใส่จาน แล้วก็จะมีเครื่องเคียง ใส่ใบมะกรูดกับพริกทอดก่อน ประมาณนี้นะคะ โรยกระเทียมเจียว ตามด้วยหอมเจียวค่ะ